สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดอยู่สอาดมาร์เก็ตนะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านข้าวเหนียวหน้าหมูค่ะ เป็นข้าวเหนียวหน้าหมูรถเข็นนะคะ จัดร้านน่ารัก
อันนี้ไม่เอากึ่งนะ ใส่ได้ใช่ไหมรวม
ลิศพาเข้าไปดูนะคะว่ามีอะไรกินบ้าง
ผมหมูเค็มนะพี่
ไว้กินกลางวันนะคะ
ได้เดี๋ยวดูกั้นให้พี่
เอาข้าวเหนียวขาวหมู น้องกินอะไรวะเชื่อนี่หมูหวานกับหมูฝอย อันนี้คืออะไรคะ
อันนั้นไก่จากไก่นี่ปลาส้มพี่เลือกได้เลยตามสบาย
อ๋อมีปลาส้มด้วยนะคะ
มีปลาส้มอันนี้ปลาส้มอันนี้ไก่ทอดพี่นี่เครื่องใน
พี่คะสวัสดีนะคะ ไม่ได้ยินสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ก็มีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวลิศจะให้เพื่อนๆดูนะคะ
ใช่ค่ะใช่ปล่อยค่ะ
หวานกับหมูฝอยค่ะ
ได้ค่ะหวาน
อันนี้หมูหวานเพื่อน
ค่ะ
ๆ อันนี้หมูหวานนะคะ อันนี้
หมูกรอบค่ะสามชั้นทอดกรอบค่ะ
หมู สามชั้นทอดกรอบ หมูกระเทียม
ไอ้กรอบๆปะ
มีค่ะมีเดี๋ยวหนูโรยให้
เอาสองห่อ
นี่หมูกระเทียมนี่หมูเค็ม
เอาเหมือนกันนะสองห่อ
ได้หวานฝอยสองห่อโรยแป้งกรอบ
ปลาส้ม
เหมือนกันนะคะปลาส้มค่ะนะปลาส้มนี่เครื่องในค่ะนี่ไก่ทอด
วันนี้มีถั่วต้มด้วย
นี่ถั่วต้มแก้วละ20เลยจ้า
ถั่วต้มแก้วละ 20
ต้มเองค่ะ <laughs> ต้มเองขายเองทำเองทุกอย่างค่ะ
ต้มเองขายเองนะคะ
สดใหม่ค่ะ แป้งกรอบ
<laughs> นี่เท่าไหร่อะคะอันนี้
อย่างนี้30ค่ะใส่หมูสองอย่างค่ะ
ถ้าอย่างเดียว25นะคะ
อย่างเดียว25มีทั้งข้าวขาวข้าวดำจ้ะ
มีข้าวขาวข้าวดำ
ข้าวเหนียวนุ่มๆเลย
เพื่อนๆตลาดนี้ก็คือตลาดอยู่สอาดมาร์เก็ตนะคะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าตลาดสวนหลวงใหม่ค่ะ ส่วนมากแม่ค้าที่นี่ก็จะเป็นแม่ค้าที่มาจากตลาดสวนหลวงนะคะ ที่ปิดไปแล้วนะคะ ตลาดสวนหลวงร.9ก็จะขายตั้งแต่วันจันทร์ขายทุกวันนะคะ ขายตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์อ่ะร้านค้าก็จะเยอะนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ร้านค้าเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ แน่นเลย วันนี้ที่ริดมาก็วันศุกร์ค่ะ ก็จะเป็นของสดของแห้งมีนะคะ พวก เขาเรียกอะไรทำกับข้าวค่ะ พวกอาหารทำกับข้าว
มีปลาส้ม
ปลาส้ม
ใส่แป้งกรอบให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะพี่
กินกับแป้งกรอบๆจะอร่อยนะคะปลาส้มเนี่ย
ใช่ค่ะใช่โรยแป้งกรอบจะอร่อย
พี่ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันพี่ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันก็ตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ตั้งแต่6 โมงประมาณ6 โมงถึง10 โมงอะค่ะ
6 โมงเช้าถึง 10 โมงนะคะ
ใช่
เดินเข้ามาจากหน้าตลาดก็เจอเลยนะคะร้านเนี้ย <laughs>
เจอค่ะร้านรถเข็นสีฟ้านี่แหละค่ะ สองห่อใส่รวมกันไหม
ตับนะคะ
เราก็ไปงานกินอยู่ทีนี้
อันนี้หนังเหรอคะพี่
เนื้อน่องปนหนังค่ะพี่
อ๋อ เนื้อน่อง เป็นเนื้อน่องปนหนังนะคะ
ใช่
หมูฝอย กั้นไว้จะได้ไม่แฉะใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าทานเลยวางอย่างนี้อร่อยกว่า
ก็จะอยู่ที่วิธีการพับเหมือนกันใช่ไหมคะข้าวเหนียวเนี่ย ถ้าพับแบ่งกันได้
ใช่ ใช่
ก็คือแม่ค้าเขาจะพับในส่วนของหมูเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวไว้ส่วนหนึ่ง
แยกไว้ค่ะมันอยู่ได้นานกว่า แต่ว่าถ้าแล้วแต่ลูกค้าสั่งเลย
ด้านข้างเป็นขนมครกนะคะ หอมมาเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า ข้าวต้มกับอันนี้ค่ะ ค่ะพี่ข้าวขาวหรือข้าวดำคะพี่ข้าวดำข้าวดำ เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนปลาส้ม วางเลยนะพี่นะ เท่าไหร่นะคะ สองอย่างค่ะ
ร้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆ
ขอบคุณค่ะ
พี่รับออกงานด้วยไหมคะ ถ้าใครสั่ง
รับมีลูกค้าสั่งหนูก็ไปพี่
รับออกงานนอกสถานที่แล้วก็ทำเป็นข้าวห่อทำส่งตามออเดอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นี่รบกวนขอเบอร์หน่อยได้ไหมเผื่อมีใครอยากทาน
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ087ค่ะ
ค่ะ
8004465ค่ะ
ค่ะเผื่อเพื่อนๆอยากทานนะคะข้าวเหนียวห่อนะคะมา ทำส่งได้แล้วก็รับออกงานนอกสถานที่ด้วยไปทั้งรถเลยไหม ไปทั้งรถเลยก็ได้ <laughs> นี่นะคะถั่วต้มน่ากิน
ได้ค่ะได้
เพื่อนๆคะลิศฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ตลาดอยู่สะอาดมาร์เก็ตหรือตลาดสวนหลวงใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวลิศอุดหนุนข้าวเหนียว เดี๋ยวลิศเลือกเลยแล้วกัน
จ้ะเอาอะไรเอารวมๆอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อะไรอร่อยคะ โอเคเอารวมๆมาให้ลิศชิม
ค่ะเดี๋ยวหนูห่อให้ชิมนะ
จากข้าวเหนียวไม่ต้องเยอะนะคะ
ได้ไม่เยอะไม่เยอะเดี๋ยวหนูกั้นไว้ให้
กั้นไว้ ลิศขออุดหนุนนะ
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
<laughs>
<laughs>